สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ภายในพื้นที่ของสถานีขนส่งเก่าที่เมืองอิโปห์ครับก็ตั้งอยู่ในรัฐเปรักของประเทศมาเลเซียนะฮะในภาษาท้องถิ่นหรือว่าภาษามาเลเนี่ยเขาจะเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่า Stesen Bas Medan Kidd นะครับ Stesen Bas Medan Kidd นะฮะคำว่า bus ในภาษาท้องถิ่นหรือว่าภาษามาเลก็คือ bus ก็คือรถบัสนั่นเองนะฮะก็จุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของสถานีขนส่งเก่านะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นสถานีขนส่งเก่าแต่ก็ยังมีการเปิดใช้งานแล้วก็เปิดให้บริการกับผู้โดยสารมาจนถึงยุคปัจจุบันฮะส่วนสถานีขนส่งแห่งใหม่ของที่เมืองอิโปในรัฐเปรักเนี่ยจะอยู่ห่างจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยประมาณ 11 กิโลนะฮะส่วนจุดตรงนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟของเมืองอิโปนะถ้าเดินจากสถานีขนส่งเก่าตรงนี้นะครับไปยังสถานีรถไฟเนี่ยจะใช้ระยะทางประมาณ 550 เมตรนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของอาคารผู้โดยสารด้านในนะฮะแล้วก็ตรงด้านนี้นะเป็นนาฬิการู้สึกว่าจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับสำหรับนาฬิกาที่สถานีขนส่งเก่าของเมืองอิโปนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นี่ผมจะมาถ่ายคลิปบรรยากาศของ สถานีขนส่งเก่าที่เมืองอิโปนะครับว่าจะมีบรรยากาศเป็นยังไงนะฮะ ก็จุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดสำหรับ ห้องจำหน่ายตั๋วนะรู้สึกว่าจะอยู่ตรงด้านนี้แล้วก็ตรงนี้นี่จะเป็นจุด ที่นั่งของบรรดาผู้โดยสารนะครับ แล้วก็จะมีพวกเป็นร้านค้าร้านขายของครับขายพวกขนมเครื่องดื่มนะฮะ ส่วนตรงด้านนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ รถเมล์หรือว่ารถประจำทางครับที่วิ่งอยู่ในเมืองอิโปนะฮะ ก็นะครับสังเกตท้องฟ้านะรู้สึกว่าอาจจะมีฝนตกลงมานะเมฆนี้เริ่มที่จะ ปกคลุมแล้วครับสำหรับเมฆดำนะครับถึงแม้จะมีแดดออกตอนนี้เนี่ยไม่แน่ว่าช่วงเย็นนี้อาจจะฝนตกก็ได้นะฮะ นี่ครับมาดูภายในอาคารสถานีของขนส่งเก่านะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านภายในนะก็ยังเปิดใช้บริการแล้วก็ให้บริการแก่ผู้โดยสารมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนสถานีขนส่งใหม่เนี่ยอยู่ห่างไป 11 กิโลนะตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นตึกอาคารแล้วก็มีการติดแอร์ปรับอากาศค่อนข้างจะเย็นสบายเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนจุดตรงนี้นี่ก็ไม่ได้มีเป็น ห้องปรับอากาศนะครับ ก็จะมีบรรยากาศ ดูโล่งๆแบบนี้นะสำหรับสถานีขนส่งเก่าที่เมืองอิโปนะครับ ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟนะฮะ สำหรับจุดตรงนี้เนี่ยก็จะมีรถบัสให้บริการวิ่งไป ยังพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองอิโปนะอย่างเช่นกัวลาคังซ่านะกัวลาคังซ่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมืองครับที่ตั้งอยู่ในรัฐเปรักของประเทศมาเลเซียนะฮะ ส่วนเมืองอิโปเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลักของรัฐเปรักนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรถบัสนะครับหรือว่ารถเมล์นะก็จะมีสายบอกนะครับสาย37นะฮะ วิ่งจากไหนไปไหนครับตรงนี้คือ Medan Kidd นะฮะนะครับแล้วก็จะมีตัวอักษรสีแดงวิ่งบอกครับว่าจะเดินทางไปไหนบ้างนะฮะ แล้วก็จะมีจุดของชานชาลานะครับไล่ไปตรงนี้นี่เป็นชานชาลาที่15นะฮะ เนี่ยชานชาลาที่16นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่นั่งของบรรดาผู้โดยสารนะครับ เนี่ยแพลตฟอร์ม16หรือว่าชานชาลาที่16นะครับ ก็จะมีรถที่จะวิ่งไประยะทางไม่ไกลนะครับในเมืองอิโปห์แล้วก็วิ่งไปยังต่างเมืองครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่ก็จะวิ่งอยู่ในรัฐเปรักของ Malaysia นะ ถ้าจะเดินทางไปไกลๆไปต่างเมืองอย่างไปกัวลาลัมเปอร์นะครับไปปาดังเบซาไปอลอสตาอะไรพวกนี้เนี่ยก็ให้ไปขึ้นที่สถานีขนส่งแห่งใหม่ที่เมืองอิโปห์ครับซึ่งอยู่ห่างจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยประมาณ11กิโลเมตรนะฮะ เนี่ยฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี รถเมล์จอดให้บริการอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยสาย F102 นะฮะ ตรงนี้นี่เป็นแพลตฟอร์ม 12 นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เราจะเห็นนะว่าเป็นรถเมล์สีฟ้าแล้วก็สีเทาครับ เปรักทรานสิตนะครับ My Bus นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับคำว่า bus ในภาษามาเลก็คือ bus หรือว่ารถบัสนั่นเองนะฮะ เนี่ยตรงนี้ชานชาลาที่ 11 นะฮะ ชานชาลาที่ 10 ครับรถ T34 ครับโกเปงนะฮะ บัสโกเปงนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีรถเมล์จอดกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็สามารถใช้บริการกันได้ราคาก็ไม่แพงครับสำหรับค่าโดยสารของการนั่งรถบัสหรือว่ารถเมล์นะฮะ แต่รู้สึกว่าที่มาเลเนี่ยเขาจะไม่มีการ ให้ กระเป๋ารถเมล์เดินเก็บเหมือนที่เมืองไทยแล้วนะครับก็จะเป็นวิธีการจ่ายบริเวณจุดใกล้ๆกับคนขับนะฮะ เนี่ยครับก็จะมีรถเมล์นี่มาเข้าจอดบริเวณช่องเดินรถหรือว่าช่องจอดรถนะครับเนี่ยครับ จุดช่องจอดรถที่ 5 จุดช่องจอดรถที่ 4 นะครับ แล้วก็รอบๆนี่ก็จะมีพวกร้านขายของน้ำเครื่องดื่มนะฮะ ถ้าอยากรู้ว่าเดินทางไปไหนก็ให้ดูจุดของด้านหน้ารถแล้วก็หรือว่าตัวข้างรถก็ได้ก็จะมี คำภาษามาเลบอกนะครับ ก็สังเกตง่ายๆครับ ภาษามาเลนี่ก็จะใช้เป็นตัวอาหรับิกคล้ายๆกับภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนด้านนั้นนี่ก็จะเป็นจุดจอดรถของบรรดาผู้คนที่มา ใช้บริการนะครับ หรือว่าคนที่มาส่งญาติพี่น้องนะครับ ก็จะเป็นพวกรถยนต์ส่วนตัวนะ นี่ครับเป็นสถานีขนส่งขนาดไม่ใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นขนส่งเก่านะ ปัจจุบันนี่ก็ที่ Ipoh นี่ก็มีการสร้างขนส่งใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นขนส่งหลักของรัฐเปรักในประเทศมาเลเซียเลยนะครับ นี่ก็ เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะที่ผมนำมาฝากกันนะครับสำหรับ สถานีขนส่งเก่าที่เมืองอิโปนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นนะครับว่ายังมีผู้โดยสารหรือว่าผู้คนเนี่ย มาใช้บริการกันก็มีอยู่ประปรายนะครับสำหรับ ผู้คนส่วนมากก็เป็นผู้คนท้องถิ่นนะฮะ เนี่ยรถเมล์คันนี้นี่ก็มาจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีขนส่งเก่านะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบคร่าวๆนะฮะ เอาครับสำหรับคลิปเรื่องราวของสถานีขนส่งเก่านะครับที่ตั้งอยู่ที่เมืองอิโปในรัฐเปรักของประเทศมาเลเซียก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ